รองอธิบดีกรมอนามัยเปิดโครงการรณรงค์ล้างส้วมพร้อมกันรับวันสงกรานต์ไฟคลุกหญ้าลามติดบ้านพ่อเฒ่าวัย แปดสิบเจ็ด ปีถูกเพลิงคลอกเสียชีวิตอนาถผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับกับโครงการรณรงค์ล้างส้วมรับวันสงกรานต์ของกรมอนามัย ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าวันนี้ที่วัดสายสุวพันธ์จังหวัดปทุมธานีนะครับท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายพิษณุแสนประเสริฐได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ล้างส้วมพร้อมกันรับวันสงกรานต์นะครับเพราะเนื่องจากว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับมีประชาชนคนไทยประมาณ แปด ล้านคนและชาวต่างชาติประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางมาท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายนนะครับก็คาดว่าจะมีผู้คนเดินทางจำนวนมากกรมอนามัยนะครับเห็นความสำคัญและเป็นนิมิตหมายอันดีในการพร้อมใจกันร่วมกันที่จะสร้างสิ่งอันเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทยเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและถือเอาช่วงนี้เป็นช่วงการรณรงค์ทำความสะอาดบ้านเรือนวัดตลาดร้านจำหน่ายอาหารแหล่งท่องเที่ยวสถานบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและสถานบริการต่างๆรวมไปถึงการทำความสะอาดส้วมในสถานที่เหล่านั้นนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค ลดการเจ็บป่วยและส่งเสริมพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกวิธีทางด้านนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดนะครับผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งกรุงเทพมหานครก็ได้มีการเปิดเผยกับทางทีมงานผู้สื่อข่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นปีใหม่ไทยเป็นช่วงที่มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ท่านรองอธิบดีกรมอนามัยได้เปิดเผยไปแล้วนะครับโดยเฉพาะส้วมสาธารณะสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงสถานีขนส่งทางบกสถานีรถไฟร้านจำหน่ายอาหารสถานที่ท่องเที่ยวและวัดวาอารามต่างๆนะครับก็ควรที่ต้องมีการรณรงค์เกี่ยวกับการทำความสะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีต่อไปและในโอกาสวันนี้นะครับเป็นวันดีที่ได้จัดให้มีพิธีมอบป้ายประกาศเกียรติคุณด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมแก่หน่วยงานผู้ประสบความสำเร็จด้านการพัฒนาด้านงานอนามัยสิ่งแวดล้อมในพื้นที่รับผิดชอบศูนย์อนามัยที่หนึ่งกรุงเทพมหานครอาทิเช่นป้ายรับรองสุดยอดส้วมแห่งปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก ระดับเขต ป้ายรับรองสถานบริการสาธารณสุขลดความร้อน และป้ายรับรองตลาดสดน่าซื้อระดับสามดาว และตลาดสดน่าซื้อระดับห้าดาว ก็ต้องขอฝากทุกท่านด้วยนะครับในการไปใช้ห้องน้ำสาธารณะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย ข่าวต่อไปยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ครับโดยในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้เป็นผู้เปิดโครงการลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ครับ เมื่อเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้นะครับนายพงศธรสัจจะชลพันธ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลวันสงกรานต์โดยมีการปล่อยแถวรถรณรงค์ต่างๆบริเวณลานจอดรถศาลากลางจังหวัดปทุมธานีโดยเริ่มต้นขบวนนะครับจากศาลากลางจังหวัดปทุมธานีไปยังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งในขบวนดังกล่าวนะครับประกอบไปด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ขนส่งมูลนิธิเมาไม่ขับเป็นต้นครับท่านผู้ชมครับทุกท่านทุกส่วนราชการก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลวันสงกรานต์อย่างไรก็ตามนะครับทาง LC News ของเราก็มีความห่วงใยทุกท่านเช่นกันนะครับ ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวที่น่าเสียใจเกี่ยวกับการลุกไหม้ของเพลิงหญ้าจนเป็นเหตุให้ไฟไปไหม้บ้านของผู้สูงอายุจนเสียชีวิตครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะครับทางตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้นะครับหลังจากนั้นทางร้อยตำรวจโทหญิงพรรำพาพัฒนาวานนะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเป็นร้อยเวรในขณะนั้นก็ได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าที่กู้ภัยและก็ทางหน่วยดับเพลิงนะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเพลิงอยู่ระหว่างการไหม้บ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงนะครับโครงสร้างทำมาจากไม้หลังคากระเบื้องอย่างรุนแรงแสงเพลิงนะครับพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างเห็นได้ชัดและก็ลุกลามไหม้หญ้าคารอบบริเวณบ้านนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมการฉีดสกัดเพลิงให้อยู่ในวงควบคุมให้ได้นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งชั่วโมงทีเดียวเพลิงได้เผาผลาญความเสียหายนะครับบ้านทั้งหลังจากการตรวจสอบพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายถูกไฟคลอกเสียชีวิตร่างดำเป็นตอตะโกอยู่บริเวณริมกำแพงบ้านฝั่งทางทิศเหนือทราบชื่อต่อมานะครับนายชะอ้อนโปร่งใสอายุ แปดสิบสี่ ปีเจ้าของบ้านนอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเล็กน้อยอีกจำนวนสองท่านทราบชื่อต่อมาชื่อนางอังกาโปร่งใสอายุ แปดสิบ ปีภรรยาของผู้ตายนะครับและนายสุธีโปร่งใสอายุ หกสิบ ปีน้องชายของผู้ตายทางด้านนางอรัญญาอาชานุกูลนะครับอายุ สิบสาม ปี ลูกสาวผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า คิดว่าสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดมาจากการครุของหญ้าที่เกิดเพลิงไหม้ของเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสองนะครับเพลิงก็ได้ไหม้หญ้าโดยรอบบริเวณบ้านซึ่งทางหน่วยดับเพลิงก็ได้เข้ามาทำการดับจนสนิทแล้วนะครับแต่สุดท้ายพอมีแสงแดดก็เกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้บิดาของตนเสียชีวิตในช่วงนี้นะครับก็จะสังเกตพบว่าอย่าประมาทถ้าเกิดเราพบเห็น การไหม้ของหญ้าบริเวณรอบๆบ้านหรือใกล้ๆบ้านนะครับรีบโทรแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบหนึ่งเก้าเก้าของดับเพลิงหรือทางเทศบาลอบต.ที่ใกล้บ้านท่านที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้มาพบกับตัวท่านเองนะครับ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท้องที่ในประเทศไทยทำการตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าที่ไม่ถูกต้อง จากเหตุการณ์ระเบิดของร้านรับซื้อของเก่าในซอยนวลจันทร์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครที่ผ่านมานะครับสร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบริเวณใกล้เคียงจำนวนมากตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับทางด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท้องที่ให้ทำการตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าว่าถูกต้องหรือไม่เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันเหตุร้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับทางทีมงาน แอล ซี News ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าปกติแล้วนะครับร้านรับซื้อของเก่าจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตามนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่อยู่แล้วเพราะว่าในบางครั้งผู้ประกอบการอาจรับซื้อของโจรโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามแต่หากเจ้าหน้าที่ตำรวจมองผ่านไปก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านรับซื้อของเก่าที่ไม่ถูกต้องไม่มีใบอนุญาตซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจังครับฝ่ายสิ่งแวดล้อมของหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลจังหวัดคือหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลและก็มีพรบควบคุมอย่างชัดเจนและสามารถดำเนินการได้ทันทีกับผู้กระทำความผิดจากการตรวจสอบของทีมงาน แอล ซี News ในพื้นที่เป้าหมายคลองสามทั้งอำเภอคลองหลวงและอำเภอพนัสบุรีก็พบว่ามีร้านรับซื้อของเก่าจำนวนมากที่เข้าลักษณะอาจไม่มีใบอนุญาตตามที่แหล่งข่าวได้แจ้งมาก็ขึ้นป้ายรับซื้อของเก่าแต่ทางทีมข่าวเริ่มมั่นใจว่าร้านรับซื้อของเก่าในย่านดังกล่าวนะครับไม่มีใบอนุญาตอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าการลงพื้นที่ของทีมข่าวในวันที่สองร้านรับซื้อของเก่าในย่านดังกล่าวได้มีการปลดป้ายรับซื้อของเก่าลงนะครับและนำแสลมมาปิดบังหน้าร้านและสินค้าภายในร้านซึ่งทำให้ทีมข่าวยากที่จะทำการบันทึกภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามทางทีมงานข่าว แอล ซี News นะครับก็จะได้มอบข้อมูลนี้ให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไปและจะทำการตรวจสอบทั้ง สิบสี่ เขตรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรในสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีต่อไปครับอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานข่าว แอล ซี News ก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบทุกเขตครับในจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เหมือนกับซอยนวลจันทร์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร และนี่คือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าว แอล ซี News ทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ